สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำส้มตำ มะละกอกินกันนะคะ วันนี้หิว พลาดไม่ได้ครกกะลาค่ะ ใส่พริกก่อนนะคะ เทียม
ใหญ่อ๋อก็ปั๊มเนี่ย ใหญ่อ๋อ ดับไม่เลย
น่ากินไหมคะ น้ำลายแตกปากเลย มาเลยทุกคนมากินกันค่ะ เสร็จแล้วมาเลยค่ะ
กินกันค่ะทุกคน
กินเลยค่ะ วันนี้ช่องพี่จิตรไลฟ์สไตล์ มากิน
วันนี้มากินส้มตำ
ส้มตำ ตำมะละกอนะคะตำซั่ว
มีลูกชิ้นทอดเสริมนะคะทุกคน
น้ำปลาร้า เยอะมาก อร่อย วันนี้หิวจัดเลยค่ะ ไก่ยอค่ะ อร่อย
อ๋อ
หอย โอ้ผัก
โอ้ผักวันนี้ผักล้างดียังอ่ะ
ล้างอยู่นะ
เผื่อเจอลูกพี่อ่ะเดี๋ยว
โอ้ไม่มีกินเหมือนโจใจไม่มีจ้ะ
ฉันกลัวเจอลูกพี่
มาค่ะทุกคนมากินด้วยกันนะคะ มาค่ะอร่อยค่ะ
อือหือ อื้อหือ
ไม่หนัดเก็บนะคะ หนัดร่ม เด็กก็หัดจะคีบเก็บ ขนาดลูกชิ้นยังเด้งออกจากจานเลย
จริงๆอ่ะ อร่อยมาก
เอาไว้อันนี้
แบบลมควัน อ๋อ กินเลยกินเลย
อื้อหือ
ลูกพี่จ้อง
อร่อยพูดอะไรไม่ออกเลย
ข้าวเหนียวค่ะทุกคน
หิว
เนี่ย โอ้ยพริก
หิวจะไม่พูดอะไรกับใครเลย
อือหือ อืม
มาค่ะ
เผ็ด
อร่อย
นี่ข้าวเหนียวนะคะทุกคน จกเข้าไป นี่ค่ะ
นี่จะคิดไส้กรอกนะคะ หลายทีจังคิด
ข้าวเหนียวเราต้องปั้นแน่นหน่อยอร่อย จิ้มน้ำปลาร้า
จุ่ม
เอาจุ่มอ่ะจิ้ม จุ่มเหรอ
จิ้มมัน
รู้ไหมจนขาดอะไรไปบางอย่างฉันลืม
อะไร
อูมามิ
อูมามิอ๋อหรืออูมามิ
แต่ก็ยังอร่อยนะ น้ำปลาร้า
กินมะเขือเทศเยอะๆนะคะทุกคน
กินไม่พูดอะไรกับใครเลย ทุกคนมากินเลยค่ะมากินด้วยกัน กินเปลือกแล้วนะ เราอยู่เราอิ่มเขาอิ่ม โอ้ย
เผ็ดกินแต่น้ำ
อือหือ
น้ำปลา
สดเลย
อืม แซ่บ แซ่บไหมแซ่บไหม
แซ่บ
อืม
แซ่บ เผ็ด
อืม
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดเลย
กินมันก็ติดเยอะๆ อืม อือหือ
ยิ้มแดงๆๆปลัดเร็ว
หิวกินเอากินเอาอิ่มเลย
ลุกขึ้นไม่รอดแล้วอิ่ม
นี่ค่ะทุกคน
ขอเช็ดชู่หน่อยสิ โอ้ยอิ่ม ขอมั่งสิ
ขอหน่อยสิคะ
อืม
มาขอมั่ง ก็เรียกบังไฟ
ขอมั่งขอมั่ง
อือหือ
มั่งอะไร
ก็
อืม
ตอนแล้วค่ะอิ่มจนตอน
เขาเรียกว่า
เลอ
เลอค่ะ
เลอไม่บรรยะบรรยังเลย อืม อิ่มค่ะอิ่มปื้อ หมดเลย ขอน้ำหน่อยสิ
ยังไม่หมดนะ เขาไม่สู้กันเนี่ยบอก
อิ่ม รีบกินเกินอิ่ม อืม
ไม่ต้องกินข้าวแล้วนะ
มื้อนี้ไดเอท ไม่กินข้าว <laughs> อันนี้ก็เหลือแต่ไดเอท
ไดเอทไม่กินข้าวกินเนี่ยแต่ขนมจีน
อืม โอ้ยอิ่ม ดูพุงอิ่มปื้อ ขอได้ช่วยหน่อยสิ เผ็ด จะร้องไห้อะ อืม <laughs> my god <laughs> ตามมาติดติด
วันนี้จะรอด
<laughs> ความไหนเนี่ย
ความข้างบ้าน
นี่ฉันรอดค่ะวันนี้นี่รอด
เออ
ช่วงนี้โควิดก็เขาเรียกอะไรนะ
อย่าไปไหนนะคะ
ไม่ต้องไปกินที่ไหนนะคะไม่ต้องไปไหนอยู่บ้าน
อยู่บ้านกินกันที่บ้าน มีอะไรก็ทำกันที่บ้าน มีกิจกรรม
รักษาสุขภาพกันให้ดีนะคะทุกคน
อย่าลืมนะคะ ยาบ้านบ้านเราอย่าทิ้ง เราต้องกินยาบ้านบ้านรักษาสุขภาพเราไว้ อะไรที่ก็ว่าดียาบ้านบ้านกินเลยค่ะ บ้านจิตยังกินเลย กินเขาเรียกอะไร
ฟ้าทลายโจร
กินฟ้าทลายโจร
ฟ้าทะลายโจรแต่ว่าอาทิตย์ละครั้ง กินทีละช้อน ช้อนเดียวเดียวพอค่ะไม่ต้องเยอะ และอีกอย่างหนึ่ง มีกินที่เขาบอกว่ากระชาย
พระชายขาว
ปั่นกระชายขาว แล้วก็น้ำผึ้งรวงนิดนึงมะนาวนิดนึง โอ๊ย my god
จะโดยจะหลอดเลยนะ
ไม่รอด มาปั่นๆนะคะ
มีความอยู่หนึ่งความความหมูเลี้ยงไว้3ตัว
แต่ว่าปั่นนั้น
เตรียมผมแม่เลย
แล้วเราตักออกแล้วเนี่ยอย่าลืม ต้องก็เรียกตักไอ้ฟองนั้นออกก่อน ถ้าไม่ตักฟองมันจะขม ฟองน้ำกระชายต้องตักออกก่อนนะคะ ไม่งั้นมันจะขม ถ้าตักออกฟองออกแล้วไม่ขมค่ะ
อย่าแตกลูกเดี๋ยวมันเลย
อย่าลืมนะคะ รักษาสุขภาพด้วยค่ะ ล้างมือสะอาด กินอยู่ที่บ้าน <laughs> อย่าไปไหน ออกนอกพื้นที่
ก็ไม่ต้องไป
ต้อง ใส่แมสนิดนึง ข้างๆบ้านนี่ใส่แมสนิดนึง ออกไปตลาดก็ต้องใส่แมสด้วย มีเจลด้วยนะคะ อ๋อ ลืมอย่างหนึ่ง เจล ถ้าเราเกิดเรา ลูบไปที่มือ เวลาทำกับข้าวต้องล้างออกก่อนนะคะ มันจะลวกเราจะไหม้มือเราเองนะคะ
เพราะมันเป็นแอลกอฮอล์นะคะทุกคน
มันเป็นแอลกอฮอล์ชนิดนึงเลย มันไวไฟนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และฝากช่องน้องใจและสไตล์ของช่องนะคะ บ๊ายบายค่ะพบกันใหม่นะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ